มาชมกลที่52นะครับผมพี่น้องชื่อว่าพญาอกแตกนะครับผมนี่ กลที่52พญาอกแตกนะครับผมพี่น้อง มาดูกันว่าจะอกแตกอย่างไรนะครับผมผังหมากกลเป็นแบบนี้นะครับผมพี่น้องนี่ครับผม พญาอกแตก2ทีหนี3ทีไล่เท่านั้นเองนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราไปชมในกระดานเลยครับผม พญาอกแตกเป็นอย่างไรปิ้ง นี่ครับผมพี่น้อง พญาก็คือ น่าจะหมายถึงขุนดำนะครับผม หลังขุนดำนั่นนะฝ่ายขาวนะครับหลังขุนดำก็คือ มีเบี้ยหงายอีกหนึ่งตัวนะครับผมพี่น้องพอดีว่ามันมองไม่เห็นนะครับผมพอดีตั้ง ขุนดำปิดสนิทมิดเลยนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมพี่น้อง ฝ่ายไล่นะครับ หมากขาวก็มีขุนมีโคนนะครับมีม้ามีเบี้ยหงาย2ตัวเลยนะครับผมพี่น้อง ฝ่ายขุนหนีฝ่ายขุนดำนะครับ ก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับอยู่ที่คอ5นะครับผมพี่น้องแบบนี้นี่พญาอกแตก เป็นอย่างไรนะจะอกแตกยังไงนะครับนี่พี่น้องลองวิเคราะห์กันดูครับผม พอจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า แบบนี้นี่แล้วก็วิเคราะห์กันว่าขุนดำ มีโอกาสหนีไปทางไหนได้บ้างถ้าแบบนี้นี่คือ ขุนดำอยู่ในตาอับนะครับผมพี่น้อง ขุนดำยังหนีไปไหนไม่ได้นะครับเพราะว่า หลังขุนดำนะครับมีเบี้ยหงายอีกหนึ่งตัวนะครับผมพี่น้องเพราะฉะนั้น อยู่ในตาอับนะครับ ฝ่ายขาว ก็ต้องทำไงครับ ก็ต้องเปิดทางให้ขุนหนีใช่ไหมครับผมนี่เปิดยังมีชั้นเชิง หนีหมามาทางนี้ครับผมพี่น้อง ขุนดำ หนีไปได้ตาเดียวแล้วครับผมที่งอ6นะครับ เพราะว่าตาอื่นไม่ได้นะครับ ด้านคลอง4นี่ก็ คนตรึงไว้หมดนะครับผม หนีมาที่งอ6แล้ว เนี่ยม้าเปิดทางให้นะครับผมแบบนี้นี่ จะจนหรือเปล่าก็เอาโคนเข้าไปใช่ไหมครับ ขุนดำอึดอัดมากนะครับถ้าเกิดเจอสภาพแบบนี้นะครับผม ขุนดำก็ต้องเลือกอีกแล้วนะครับผม มีทางเลือกไหนครับ ทางเลือกได้ทางเดียวนะครับผม คือ จอ6นะครับนี่การไล่ที่ดีนะครับต้องแบบนี้นะครับก็คือ ให้ฝ่ายหนีนะครับ มีตาไปน้อยที่สุดนะครับแล้วก็นี่ก็ใช้โคนรุกเข้าไปจนทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับผมพี่น้องนี่เพราะจะปลิ้นออกมาก็ไม่ได้นะครับม้าที่ฉากหนีนั่นนะครับก็กลายเป็นว่า ไปสกัดไม่ให้ขุนปลิ้นออกได้นะครับผม ก็คือ ฉอ5กับฉอ7ใช่ไหมครับ ขุนไม่สามารถปิ้นออกมาได้ โคนก็เลยรุกเข้าไปจนทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับคือพญาอกแตกนะครับผมพี่น้องนี่จนเข้าไปเลย ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่ ติดตามสนับสนุนกันทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณด้วยใจจริงนะครับผมช่วงนี้โควิดระบาดก็รักษาสุขภาพกันทุกท่านนะครับผม อย่าลืม ถ้าใครติดก็หรือว่ากินกันก็ได้นะครับฟ้าทลายโจรนะครับกระชายขิงนะครับผมพบกันกลหน้าสวัสดีครับ